เขาจะมากับกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับโลโก้ Ford แต่ในรุ่นนี้ครับ Special Edition เพิ่มครับตัวอักษรนะครับคำว่า Everest บนฝากระโปรงนี่ครับเป็น hood Lettering นะครับมาให้ครับเพิ่มเสริมเป็นเอกลักษณ์ล้อลายนี้จะอยู่ในตัวของ Ford Ranger ตัว Stormtrak นั่นเองนะครับแล้วก็ยางที่ให้มานี่ล้อลายใหม่ 20 นิ้วเห็นไหมราคาของเขาอยู่ที่ 1,619,000 บาท เพิ่มมาอีกนิดเดียวครับแต่เราได้ชุดแต่งที่มาจากโรงงานไม่ต้องไปหาแต่งที่ไหนนะครับและยังได้การรับประกันนะครับของทาง Ford ด้วยสวัสดีครับกลับมาเจอกับพี่เอกครับจากช่องเล่าเรื่องรถครับคลิปนี้ครับพี่เอกยังอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับและคลิปนี้จะพาทุกคนครับมาอยู่กับบูธ Ford นั่นเองครับและทาง Ford มีอะไรมาใหม่ครับนี่คือคันข้างๆครับกับรุ่นพิเศษนี่คือ Ford Everest ในรุ่น Sport Special Edition เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนครับมาเจาะรายละเอียดว่ามีความแตกต่างยังไงและความน่าสนใจคันนี้มันอยู่ตรงไหนมาชมกันครับ
Let's go. New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way. Ain't nobody tell me shit, I'm on top of it, writing hits that make other people.
และเรามาดูหน้าตาครับจริงๆ Ford Everest คลิปก่อนหน้าพี่เอ๋ได้พาทุกคนครับไปชมในการขับขี่มาแล้วแต่เป็นในตัวเครื่องยนต์ V6 นะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ปกตินั่นเองครับคือ 2.0 ลิตรธรรมดานะครับที่เป็นตัวขับ2นะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เพิ่มความพิเศษมีอะไรให้นั่นคือด้านหน้าตาครับเราจะเห็นนะครับว่าความที่มาเป็นสปอร์ตเนี่ยเขาจะมากับกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับโลโก้ Ford แต่ในรุ่นนี้ครับ Special Edition เพิ่มครับตัวอักษรนะครับคำว่า Everest บนฝากระโปรงนี่ครับเป็น hood Lettering นะครับมาให้ครับเพิ่มเสริมเป็นเอกลักษณ์และไอตัวโลโก้ตรงนี้เนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับก็หลายๆคนชอบต้องไปซื้อติดเองใช่ไหม Ford จัดให้ไม่ต้องซื้อครับมีมาให้กับตัวรถอย่างนี้แล้ว แล้วคราวนี้มาดูครับในเรื่องของชุดโคมไฟด้านหน้าแน่นอนครับชุดโคมไฟในตัวสปอร์ตเนี่ยไม่ใช่ตัวท็อปใช่ไหมเราจะได้เป็น LED แบบ Multi Reflector มาแบบนี้ไฟ Daytime มาให้ที่ออกแบบแบบเป็น C clamp แบบนี้ซึ่งเหมือนปกติเลยนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านในนะครับอันนี้คือจุดแตกต่างตัวรถเองยังเสริมในเรื่องของกล้อง 360 องศามาให้นะครับทุกรุ่นเราจะเห็นนะครับว่ากล้องเขาอยู่ตรงนี้และความที่ดุดันแบบนี้ครับเราจะเห็นว่าด้านล่างของเขานะครับจะมีการตกแต่งเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับด้านล่างมีขอลากมาให้นะครับสองข้างไฟ fog lamp ยังมีมาให้แบบนี้นะครับและต้องบอกแบบนี้เพื่อนๆว่าใครสนใจในตัวของตัว Sport Special Edition เนี่ยเขามีมา 2 สีนะครับนี่คือสี 1 นั่นก็คือสีขาวที่มาโชว์ในงานและสีที่ 2 นั่นก็คือสีอลูมิเนียม metallic นั่นเองครับจะเป็นสีเงินเงินให้ทุกคนได้เห็นได้เลือกนะครับ2สีนี้และเมื่อเรามาดูด้านข้างเขาเราจะเห็นนะครับความเป็น two-tone ของเขานะครับด้านบนครับนี่คือจุดแตกต่างในรุ่นพิเศษนี้ครับตั้งแต่เสา A นะครับไล่ยาวมานะครับพาดมาจนถึงเสา C เสา D ด้านหลังเนี่ยด้านบนจะมาเป็นสี ดำด้านนะครับ จะเป็นการ wrap สติกเกอร์ถ้าทุกคนเห็นนะครับ roof rail ด้านบนครับก็จะเป็นมาแบบสีดำด้วยเช่นกัน ก็เพิ่มความดุดัน เพิ่มความเป็น two-tone ให้ และเรามาดูครับกระจกมองข้างความเป็นสปอร์ตในรุ่นสปอร์ตมีอยู่แล้ว ก็คือกระจกมองข้างเป็นสีดำเงา ไฟเลี้ยว LED กล้องมีมาให้ และถ้าเรามองลึกลงไปครับ จะมีในเรื่องของไฟ welcome light มาให้อยู่ด้านล่างอีกด้วยนะครับ คราวนี้มาจุดสำคัญครับของรถรุ่นนี้ครับ นั่นก็คือตัวกรอบตกแต่งด้านข้างตรงนี้ พอเป็น 2.0 ลิตรนะครับ เราก็จะไม่มีสัญลักษณ์อะไรนะ ก็จะมาเรียบๆ อันนี้เราดูจากตรงนี้ในการแบ่งรุ่นได้ มาดูที่ล้อครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้แตกต่างไปนะครับ จากล้อเดิมๆที่เราเห็นจะมาในความดุดันมากขึ้นนะครับ ล้อลายนี้จะอยู่ในตัวของ Ford Ranger ตัว Stormtrak นั่นเองนะครับ แล้วก็ยางที่ให้มานี่ล้อลายใหม่ 20 นิ้วเห็นไหมเราจะเห็นนะครับว่ายางที่ให้มาก็จะเป็นยางที่ติดรถอยู่ในตัวของ Stormtrak ด้วยเช่นกัน ระบบของช่วงล่างนะครับก็มาเป็น Double Wishbone ด้านหน้าเหมือนปกติ อันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับ แต่เราจะเห็นนะครับว่าระบบดิสเบรกนะครับคาลิเปอร์เบรกข้างในเนี่ยมีขนาดใหญ่ ซึ่งเราจะมั่นใจได้ว่าตัวรถเองเนี่ยสามารถที่จะหยุดได้อย่างง่ายนะ เพราะว่าน้ำหนักตัวของเจ้าตัว Everest เนี่ยไม่ธรรมดา ระบบเบรกมีส่วนสำคัญ คราวนี้พอเราไล่มาดูด้านข้างกันต่อเราจะเห็นนะครับบันไดสีดำให้มาซึ่งบันไดสีดำเนี่ยจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับเหมือนรุ่นพี่หรือแม้กระทั่งเหมือนในตัว Ranger เช่นกันนะครับแต่จุดสังเกตอีกอันนึงครับในรุ่นสปอร์ตเนี่ยเราจะได้ความดำมาเยอะเลยนะ ที่จับเปิดประตูก็มาเป็นสีดำแบบนี้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูภายในนะครับไล่มาด้านหลังนะครับก็จะมากับนะครับที่จับเปิดประตูสีดำเช่นกันล้อเห็นไหมครับล้อด้านหลังนะครับก็มาเป็นลายนะครับลวดลายสีดำด้านขลิบแดงแบบนี้และยางที่ให้มานะครับเป็นยางของตัวของ Goodyear นะครับ Wrangler Territory HT นะครับขนาด 20 นิ้วก็ติดรถมาให้ ระบบเบรกด้านหลังมาให้พร้อมกับนะครับช่วงล่างวัดลิงก์ของขึ้นชื่อของทาง Ford เขาอยู่แล้วก็มีมาให้แบบนี้ แต่จุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับด้านในด้านหลังตรงซุ้มล้อตรงนี้เนี่ยทาง Ford เนี่ยเขาละเอียดนะครับเขาจะให้ที่เป็นนะครับคล้ายๆแบบวัสดุที่เป็นแบบกระดาษเยื่อนะครับที่จะไม่ได้ใช้เป็นแบบพลาสติก ซึ่งจะลดเสียงในการกระแทกเข้าไป อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราเวลาเราขับ Ford Everest เนี่ยจะมีความนุ่มและเงียบด้วยนั่นเอง คราวนี้เราไล่มาดูด้านท้ายกันครับ เอกลักษณ์ของทาง Ford เราจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่า Ford ใหม่เนี่ยตัวชุดไฟท้ายเนี่ยจะมีการดีไซน์ที่สวยงาม ถ้าเรานะครับซื้อในตัวรุ่น Ford ตัว Sport เอยหรือในตัวของ Titanium เราจะได้ชุดโคมไฟท้ายที่ลากยาวแบบนี้นะครับ แต่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะเป็นคำว่า Everest แต่ถ้าคุณซื้อ V6 ครับ Platinum ตัว Everest ตรงนี้เนี่ยจะย้ายมาตำแหน่งด้านล่าง และด้านบนตรงนี้จะเป็นคำว่า Platinum นั่นเองครับ พร้อมกับกล้องนะครับอยู่ด้านหลังแบบนี้มีมาให้ แต่ในตัวสปอร์ตครับก็จะได้แบตสีดำด้านท้ายมาเพิ่มความดุดัน มาดูชุดกันชนนิดนึงครับ ชุดกันชนเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของ ตัว parking sensor มาให้นะครับ ไฟนะครับทับทิมแล้วก็ไฟ fog lamp จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างใต้สุดถ้าทุกคนตามขึ้นมาตามไปเห็นก็จะเห็นตัวยางอะไหล่นะครับ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมองเห็นช่วงล่างหวัดลิงก์ของเขา ฝาท้ายของสปอร์ตครับ กดตรงกลางแบบนี้ครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าซึ่งจะลดนะครับในการที่ออกแรงขึ้นไป และพอมันเปิดสูงแบบนี้ การดึงลงมาน่าจะยากไฟฟ้าแบบนี้มีมาให้นะครับ และเราจะเห็นนะครับความเอกลักษณ์ของตัว Everest ก็คือเป็นรถที่มาแบบนะครับ3แถว 7 ที่นั่ง เบาะด้านหลังสามารถพับได้แบบ 50-50 แบบนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ และเมื่อเปิดข้างท้ายขึ้นมาแบบนี้ครับ เราจะเห็นอุปกรณ์ในการถอดเปลี่ยนยางมาให้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆมีมาให้นั่นเองนะครับ ส่วนขุมกำลังนะครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรโทโบเดี่ยวนะครับ จะแตกต่างจากในตัว Wildtrak นะ แต่ขุมกำลังเขาก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ torque แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่ามีแรงกระชากและขับเคลื่อนง่าย ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ก็มีความแรงอยู่ในตัว และเกียร์อัตโนมัตินะครับ จะมาแบบ 6 สปีดเท่านั้น ถามว่าพอเพียงไหม พอนะ จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้อง 10 สปีด แต่ 10 สปีดอ่ะมันจะมีความต่อเนื่องที่ดู smooth นะครับ แต่ 6 สปีดเราสามารถลากรอบได้สนุก และตัวรถเองเนี่ยก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีโหมดขับเคลื่อน4ล้อใน 170 ม้าพอตัวนั่นเอง เอาครับ เมื่อเราเข้ามาดูภายในครับ ในรถรุ่นนี้เนี่ยจะถูกตกแต่งนะครับ มาเป็นโทนสีดำแบบนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับสำหรับพี่เอ๋เนี่ยมีความรู้สึกว่า มันมีความสปอร์ต เล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ดีกว่า ล่าสุดเราได้ขับในตัวของ Platinum นะ เอาจริงๆ พี่เอกคิดว่าถ้าทุกคนน่ะใช้งานในครอบครัว แล้วไม่ได้คิดจะเรื่องของขับเคลื่อน4ล้ออะสปอร์ตเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และเราเห็นแล้วชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามาในการตกแต่งเนี่ยมันเพิ่มตังไปไม่เยอะ แต่มันหาซื้อไม่ได้ตอนหลังไงคันนี้เลยน่าสนใจ และภายในที่มาเป็นแบบสีโทนดำแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันดูดุดัน แล้วก็เลอะยากเช็ดง่ายทำความสะอาดได้นะครับ หุ้มหนังมา วัสดุแบบจับมาแล้วมัน touching มือนะครับ แล้วก็รู้สึกนุ่มนะครับ แล้วก็จับถนัดด้วย แล้วก็ในเรื่องของ multifunction ในการใช้งานหน้าจอ แม้กระทั่งจอมาตรวัดหรือจอกลาง ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย อันนี้เป็นเอกลักษณ์และไม่จำเป็นต้องซื้อตัวท็อปตัวแพงนะ ตัวเริ่มต้น Ranger อะไรต่างๆ ก็จะได้ในเรื่องของฟังก์ชันมา แต่อาจจะหายไปบ้าง อันนี้ไม่เป็นไร คอพวงมาลัยที่ให้มาสามารถที่จะปรับเห็นไหมครับ ปรับ สูงต่ำได้4ทิศทาง ซึ่งอันนี้ก็ดูแล้วทำให้เราใช้งานได้ง่าย ปรับตามสรีระได้ แต่ถ้าเป็นจุดหนึ่งถ้าถามว่าหลายคนอาจจะพูดถึงคือ belt ครับ belt ของ Ford เนี่ยจากแต่ก่อนเคยปรับได้ คันนี้มันปรับสูงต่ำไม่ได้ เป็นอะไรที่ ขัดใจนิดนึงนะ แต่ก็ลองดูเราสามารถที่จะปรับนะครับในตัวของเบาะนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้เข้ากับสรีระแล้วก็ในตัวของเบาะคนนั่งนะครับก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันซึ่งอันนี้ยกนิ้วให้นะครับกรอบช่องแอร์นะครับก็เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็มาเห็นไหมด้านในเป็นแบบสีเงินซาตินนะครับจอนะครับขนาด 12 นิ้วก็มีมาให้ขนาดใหญ่แบบนี้ใช้งานไม่ได้ยากใช้งานง่ายนะครับเราอาจจะดูในตัวของ Google Map แบบเต็มจอแบบนี้เลยนะอาจจะแบบมาฟังก์ชันอาจจะดูลำบากนิดนึงแต่เอาจริงๆเนี่ยไฮไลท์มันก็คือเรื่องของหน้าจอที่มัน เต็มๆแบบนี้ใหญ่แบบนี้ล้นๆและดูไฮเทคนะฮะไล่ลงมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการปรับช่องเรื่องของแอร์นะครับการปรับแรงลมการหมุนการเปิดปิดนะครับ AC มีมาให้นะครับในตัวของช่องด้านล่างนะครับมีในเรื่องของ Wireless Charger มาให้นะครับมีช่องวางเฟรนช์ฟรายมีช่องวางแก้วน้ำนะครับ2ใบนะครับและปุ่มในโหมดขับ4คันนี้จะไม่มีก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆเก็บเหรียญละกันนะครับส่วนระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติมีมาให้นะครับก็สามารถปรับฟังก์ชันมาได้ง่ายนะครับก็จะไม่ได้เป็นแบบ e-shifter ที่เหมือนกับในตัว Platinum หรือในตัวรุ่นท็อปของเขานะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้นะครับฟังก์ชันโหมดต่างๆมีเท่าที่ใช้งานนะครับจะไม่มีในเรื่องของโหมดออฟโรดเลยอันนี้ตัดไปเราจะมาดูด้านหน้าครับเราจะเห็นว่ามีช่องเก็บของวัสดุด้านบนนะครับ soft touch นะครับที่เก็บของด้านล่างนะครับและที่ขาดไม่ได้ในรถกระบะบ้านเราหรือรถ PPV รถ SUV นั่นก็คือที่วางแก้วน้ำหรือแก้วกาแฟนั่นเองครับมีมาให้ครบถ้วนและอย่าลืมนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าของ Ford Ranger นะครับหรือ Ford ตัว Everest จะอยู่มุมด้านซ้ายที่ทุกคนเห็นตามนี้นะครับเราจะต้องดึงจากข้างซ้ายของคนนั่งนั่นเองเอาล่ะเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับอ๋อก่อนไปลืมด้านหลังลืมไปให้ทุกคนดูเสา A ครับมีที่จับมาให้ลำโพงนะครับมีมาให้6ตำแหน่งมาให้ด้านบนนะครับตัวกระจกนะครับตัดแสงอัตโนมัติมาให้พร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับ ADAS นะครับมีกล่องเซ็นเซอร์และกล้องอยู่ด้านหน้าให้และต้องบอกแบบนี้นะใครสนใจตอนนี้ดอกเบี้ยก็ไม่แพงอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปสรุปกันแต่ก่อนจะไปสรุปไปนั่งหลังกันสักหน่อยและก่อนจะไปนะครับนั่งขึ้นมาพี่เอ๋อยากให้ทุกคนดูครับตัวเบาะของตัวรถนะครับมันสามารถที่จะปรับเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาเราจะเห็นว่าความน่าสนใจของเจ้าตัว Ford Everest นั่นก็คือในการปรับที่นั่งเราจะเห็นไหมครับว่าสามารถปรับเดินหน้ามาได้โอ้โหถ้าจับมือพี่เอกอย่างนี้ก็น่าจะประมาณเกิน10เซนขึ้นไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการนั่งด้านหลังนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดใครอยากจะหารถที่สามารถให้ความครอบคลุมในการใช้งานได้อย่างดีนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองนั่งกันก่อนพอเราปีนขึ้นมาครับนั่งหลังแบบนี้ครับอย่างแรกที่เห็นคือ Legroom Headroom ไม่ต้องพูดถึง เพราะความเป็น PPV ของ Ford ความเป็น Everest ของ Ford มันมีความใหญ่โต มันมีความกว้างแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยเราพอดูดิ Legroom เราอะ นั่งสบายมากๆ และความน่าสนใจของตัวรถเนี่ยมันยังมีอะไรอีกรู้ไหมมันคือการปรับที่นั่ง และการปรับที่นั่งเนี่ยมันแค่ใช้มือครับมาอยู่ด้านข้างตรงนี้เห็นไหมมันไม่ต้องมาดึงสลักด้านบนครับมันเลยทำให้เราอะสามารถที่จะปรับท่านั่งต่างๆ หรือการปรับเดินหน้าของเบาะเนี่ยมันทำได้อย่างสะดวกนะครับ และยังขาดไม่ได้สำหรับที่เท้าแขนที่มีมาให้ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับ หัวหมอนมีมาให้ครบทุกตำแหน่ง อันเนี้ยครบแบบชนิดที่แบบโอเค แอร์ <laughs> ไม่มีตรงนี้นะครับ แอร์อยู่ด้านบน แต่ว่าเราจะเห็นนะครับฟังก์ชันในการปรับปุ่มแอร์อยู่ด้านล่าง Type C Type A อยู่ด้านล่างนะครับ ช่องแอร์นะครับถูกซ่อนอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ มีมาให้ แล้วไฟเพดานก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ มีมาให้ แล้วก็ที่จับครับ ที่จับโหนแบบนี้มีมาให้ครบทุกตำแหน่งรวมไปจนถึงคนขับด้วยอันนี้ไม่กักให้ครบเลยนะครับ และเสา B เนี่ยก็จะมีที่โหนจับแบบนี้นะครับ มีมาให้ก็ถือว่ารถคันนี้ตอบสนองของการใช้งานได้ครบถ้วน และเมื่อก้าวเข้ามาในเบาะแถวที่ 3 อย่างที่เห็นไปตอนแรกนะครับ เราพับเบาะแถวที่ 2 ไปปุ๊บ แล้วก็ให้คนที่อยากตั้งแถวที่3เนี่ยสามารถปีนเข้ามา และอย่างที่เห็นนะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยถ้าเมื่อกี้นี้พี่เอ๋บอกไปใช่ไหมครับว่าถ้าเราเลื่อนเบาะมาสุดเนี่ยและพับเบาะแบบเรานั่งสบายเนี่ยคนข้างหลังจะนั่งลำบากหน้าในไซส์เป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเด็กๆจะโอเคมากๆนะครับ อันนี้ไม่ติดและอย่างที่เห็นนะครับ เราลองปรับเบาะหลังเบาะหลังพับได้แบบ 50-50 แต่ไม่สามารถปรับเอนได้นะครับ จะต้องนั่งหลังตรง เพราะมันไม่ได้มีฟังก์ชันในการปรับนะครับ มาให้ด้านซ้ายด้านขวา อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาการเลือกซื้อนะ เอาครับ เป็นยังไงรอบคันสำหรับในตัวของ Everest ในรุ่น Sport นะครับ ที่เป็น Special Edition คันนี้น่าสนใจไหมมาชมตัวจริงครับ ได้ที่บูธนะครับของ Ford นั่นเอง ส่วนค่าตัวคันนี้ครับแหมเกือบลืมค่าตัวไปแล้ว ราคาของเขาอยู่ที่ 1,619,000 บาท เพิ่มมาอีกนิดเดียวครับ แต่เราได้ชุดแต่งที่มาจากโรงงานไม่ต้องไปหาแต่งที่ไหนนะครับ และยังได้การรับประกันนะครับของทาง Ford ด้วย เอาล่ะแต่ยังไม่หมดครับ ยังมีอีกหลายคันที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่าว่ามันมีความน่าสนใจยังไงครับ และอีกคันที่อยากให้ทุกคนได้ดูครับ นี่ครับคือเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ V6 นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าด้านข้างเนี่ยมีโลโก้ V6 สีดำแปะมาอยู่ด้านข้าง และคันนี้ครับที่อยากให้ทุกคนมาดูที่บูธนั่นก็คือถูกจับแต่งตัวเสริมหล่อพร้อมลุยนะครับ ชุดแต่งที่เห็นเป็นของ ARB และถ้าใครสนใจจะซื้อเจ้าตัวรุ่นนะครับ V6 เนี่ยในตัว Wildtrak คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,534,000 บาทเนี่ยจะได้นะครับเพิ่มตังอีก 50,000 Ford ให้เลยครับ ไปซื้อชุดแต่ง ARB เพิ่มเติมใครอยากจะจับหล่อแต่งตัวแบบนี้ สามารถมาจัดได้เลยนะครับ จะจัดเต็มขนาดไหนจัดไป Ford ช่วยอยู่นะครับ คราวนี้เรามาครับ จากที่เราได้เคยนำเสนอเมื่อตอนปลายปีที่แล้วในตัว MS-RT นะครับ ที่เราจะเห็นว่าเป็นสี ตัวสีพิเศษของเขา แต่คันนี้ครับที่เห็นอยู่มีสีใหม่มาแล้วครับ นี่คือตัว MS-RT สีดำเงาแบบโหดุขรึมดูแบบน่าสนใจมากๆ เอาล่ะ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆครับที่พาทุกคนครับมาชมที่บูธฟอร์ดในงานมอเตอร์โชว์ครับเพื่อนๆคนไหนท่านไหนครับอยากสนใจอยากจะจับจองและอยากจะมาดูตัวจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Ford MS-RT คันนี้นะครับก็สามารถแวะมาชมได้ และที่สำคัญครับย้ำอีกทีคันที่เราให้ทุกคนได้ดูไฮไลท์นั่นคือ Ford Everest ในรุ่น Sport Special Edition ที่อยากให้ทุกคนนะครับที่ใครสนใจอยากจะหารถครอบครัว ลองแวะมาที่บูธฟอร์ดได้เลย วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องเล่าเรื่องรถเราด้วยนะครับ และเรายังอยู่นะครับในงานมอเตอร์โชว์นี้อีก จะเป็นบูธไหนค่ายไหนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา วันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
That we wanna get, never quit. We don't even know what it means to quit. Write it down, what you want, what you need, what you see, everything that you wanna be.